กราบเท้าพ่อค่ะ พ่อสอนว่าการให้ ไม่ว่าจะด้วยกาย วจีมโนเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ประเสริฐ สูงสุด การให้ที่เกิดจากจิตวิญญาณไม่มีสาเปกโข เป็นการให้ที่ลึกซึ้งสุดที่จะพรรณนา ยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้มายิ่งลึกซึ้งซับซ้อนขึ้นไปอีกเพราะสิ่งที่เราได้กลับมาไม่ใช่วัตถุแต่เป็นนามธรรม สมัยก่อนเราจะขายอาหารเผยแพร่อาหารมังสวิรัติเป็นหลัก เดี๋ยวนี้ก็ยังขายอาหารมังสวิรัติเป็นหลักไปแต่สมัยก่อนสมัยนี้ยังเหมือนกัน ไม่เคยไปขายอาหารเนื้อสัตว์กันหรอกพวกเรา นะ เผยแพร่อาหารมังสวิรัติเป็นหลักพ่อจะสอนเน้นย้ำเสมอว่าเราเป็นแม่ให้ ไม่ใช่แม่ค้า อันนี้ก็ชัดเจนอันนี้ก็ชัดดีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดกันละ เราเป็นแม่ให้ไม่ใช่แม่ค้าได้ยินคำสองคำนี้เหมือนหงายของที่คว่ำ รู้สึกเกิดปัญญาคำว่าให้นี้ลึกซึ้งยิ่งนัก ทุกครั้งที่ไปทำอาหารขายของจิตสำนึกจะขึ้นมาเตือนสติเสมอ เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ให้ ที่ไม่ชอบคำว่าแม่ค้าเพราะจะได้ยิน คนที่ เขากระเทียบเปรียบเปรยคนที่พูดจาไม่ดีว่าคนปากตลาด พวกแม่ค้าปากคลองตลาด <laughs> และเขามักจะมองแม่ค้าว่าเป็นคนชั้นต่ำ เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่9ยัง มีพระชนอยู่วันที่5ธันวาคมทุกปีเราชาวโศกจะตั้งโรงบุญทั่วประเทศ ก็จะได้รับคำสอนว่าผู้ให้ ผู้ให้ไหว้ผู้รับทุกวันนี้เราก็ยังทำนะ5ธันวาคมทุกปีเรายังทำอยู่ยังตั้งโรงบุญเรายัง ทำอาหารแจกนะ เป็นคำสอนแต่ว่าตรงทุกวันนี้เราไม่ได้ทำเป็นกิจจลักษณะจะต้องพูดก่อนจะถึงก็ เปรยปลายชักชวนกัน แล้วก็ร่วมกันทำให้พร้อมกันทั่วประเทศ แต่ทุกวันนี้เราเข้าใจโดยปริยายแล้วว่าใครจะทำควรทำก็ทำกันนะ วันที่5ธันวาคมวันสมภพของในหลวงรัชกาลที่9 คำสอนสูงเกินกว่าปุถุชนจะเป็นได้ คือ ทุกวัน ที่5 ธันวาคมทุกปีชาวโศกจะตั้งโรงบุญทั่วประเทศก็จะได้รับคำสอนว่าผู้ให้ ไหว้ผู้รับ ผู้ให้เนี่ยไหว้ผู้รับ ไม่ใช่ธรรมจารย์ในผู้รับก็ไหว้ผู้ให้ผู้ให้ไม่ไหว้ตอบเพราะฉะนั้นอะไรไม่ใช่ ผู้ให้เนี่ยเราไหว้ผู้รับ โดยอาตมาอธิบายว่า ต้องขอบคุณเขาที่เขามารับของเรา ถ้าไม่มีผู้มารับของเรานี่เราไม่มีการได้ให้ใครนะ เราได้ให้เพราะมีผู้มารับเป็นบุญคุณมากที่คุณมาเป็นผู้รับถ้าไม่งั้นเราไม่ได้เป็นผู้ให้นะ มันไม่มีผู้รับเราให้ จะเป็น ผู้ให้
ทักษิณา
ผู้
คือทักษิณา
ไม่เป็นผู้เป็นคนมารับมันก็จะไปยังไง นะ เขาเป็นผู้รับเราก็ต้องขอบคุณเขา เป็นคำสอนสูงเกินกว่าที่ ปุถุชนจะปฏิบัติได้ ให้โดยไม่มีสาเปโคเลยคือไม่มีจิตหวังจะมีอะไรต่อ ให้แล้วก็ตัด ไม่มีภพไม่มีชาติเลยสาเปโคไม่หวังที่จะได้อะไรตอบแทนหรือไม่หวังว่าจะมีภพมีชาติอะไรต่อไป ท่านขยายความอีกว่าจากสาเปโคแล้วไม่มีปฏิพัทธ์
ปฏิพัตโต จิตโต ปฏิพัตโต
ปฏิพัทธ์จิตโตคือ จิตที่จะไปเชื่อมต่อสิ่งที่เราให้เนี่ยว่ายังยึดถือว่าเรายังเป็นเรายังเป็นของเรา อะไรอยู่ต่อไม่มี ยิ่งไปยิ่งกว่านั้น สันนิธิเปกโข หนักกว่าปฏิพัทธ์จิตโต สันนิธิเปกโขหมายความเป็นคลังเลย สะสมลงมี เทปมีตู้เก็บคลังที่จะสั่งสมว่าฉันเป็นผู้ให้นะจ๊ะ ฉันให้เธอไปเท่านี้แล้วนะ นี่เท่านี้เราให้อีกแล้วนะตอนนี้นะบุญคุณของฉันมากขึ้นมากขึ้นนะ ไปเรื่อยๆยิ่งอันที่สี่แล้วเนี่ยโหปริพุนชิตสามีติ ปริพุนชิตสามีติ เราจะสิ่งที่เราได้ทำทาน ที่สอนกันอยู่ทุกวันเนี่ย แล้วจะไปเป็นสมบัติที่เราจะไปติดไปกินในภพต่อไปชาติหน้าชาติหน้าชาติหน้า
บริโภค บริโภคข้ามชาติ
ข้ามชาติไปเลย เป็นของฉันของข้าต่อไปอีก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 
ไว้บริโภค
นี่เป็นรูปธรรมง่ายๆ ถ้าเป็นนามธรรมนั่นก็คือ คุณไม่จะไม่ขาดจากที่คุณยึดถือว่าอันนี้เป็นของข้านะ ตลอดกาลนานจะเกิดตายกันอีกกี่ภพกี่ชาติของข้าของข้า เอาของข้าคืนมา เอาของข้าคืนมา หรือต้องเอามาใช้หนี้ข้า มาใช้หนี้ข้า สุดยอดที่ปริพุนจิตสามีติเนี่ยทานที่ให้แล้วจะเป็น ภพเป็นชาติเป็นเทวดาเป็นเมืองพรหมเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นแดนอะไรอื่นต่อไปหมดเลย แม้แค่ เนี่ยอาตมาว่าจะอธิบายต่อไม่เอาละประเดี๋ยวมันจะยาวยืดยาดเกินไป อธิบาย เทวดา6ชั้นนั่นแหละ แต่ไม่อธิบายถึงเทวดา6ชั้นนั่นก็คือสมมุติ เป็นเมืองหลอก
ครับผม
เป็นเมืองหลอกเอาไว้แค่นี้ก่อน
พอท่านว่าจะไม่อธิบายแล้วก็ต้องมาให้อธิบายครับ <laughs> นิมนต์พระท่านจิบน้ำครับ
ทำเป็นผู้ให้แล้วก็หวังนะ หวังว่าได้กินชาติหน้าใช่ไหม
ครับ
เลยโง่ข้ามชาตินะ แถม โง่ข้ามชาติแล้วพยาบาทข้ามชาติด้วยต้องให้ได้ด้วยนะ อาฆาตพยาบาทเอาไว้เนี่ยให้แล้วต้องให้ได้ให้แล้วต้องให้ได้นะ ถ้าไม่ได้ทำไมเกิดเรื่อง ก็เลยทุกข์ทรมานนะ ถ้าให้แล้วอย่างที่พ่อครูสอนเราให้แล้วก็ตัดขาดไปเลยให้แล้วให้เลยจบ ก็สบายใจได้ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวอ่ะเพราะเราได้ให้ไปแล้วนะมันก็เป็นผลไปแล้วนะ ทุกอย่างเป็นผลไปหมดเหมือนกับเราไปปลูกอะไรผักที่ถนนส้มตำถนนข้าวเหนียวใช่ไหม ให้อย่างนั้นนะให้แบบ <laughs> ไม่มี อะไรข้องเกี่ยวกันเลยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเย็นเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ช้าๆคือแต่มาไปดูไอ้ที่25 ไร่ไปดูต้นกล้วยเขาขี่มอเตอร์ไซค์สวนช้าๆค่อยๆดูข้างทางดีงั้นนะจราจรไม่รวดเร็วดี <laughs> จราจรช้าๆนะ
คนจะเดินชนรถพังอะที
อย่างกี้ จราจรจะได้สบายๆไม่รวดเร็วอะไรเงี้ยนี่มันยังมีน้อยนะถ้าเกิดมีมะละกอมีกล้วยออกใช่ไหมโอ้โห จะขนาดไหนนะอนาคตคงจะพัฒนาไปถึงนั้นได้นะ ครับกราบนิมนต์พระครูครับ
อ้าวเดี๋ยวเอาของใบแพรนี่ให้จบกัน ความมหัศจรรย์ของผู้ปฏิบัติธรรมยิ่งนานวันนานปีก็ยิ่งจะชัดเจนเส้นทางโลกุตระกับโลกียะเหมือนขาวกับดำ เกิดสภาวะเข้าใจสัจธรรม จิตนายคลายปลงวางทั้งสังขารและวัตถุ การปล่อยวางได้มากเท่าใดความสุขสงบเบาสบายก็เข้ามาแทน เมื่อวันศุกร์ที่26 กุมภาพันธ์เป็นวันที่ลูกๆรอจะได้มาฟังธรรม เมื่อใกล้เวลาสัญญาณระฆังดังขึ้น ก็ได้ยินเสียงประกาศมาว่าวันนี้งดพ่อครูไม่ได้แสดงธรรม เป็นอะไรที่เหมือนเกิดฉุกเฉิน ลูกๆหลายคนที่อยู่ในบรรยากาศคงจะมีความถามขึ้นมาในใจว่าพ่อเป็นอะไรพ่อเป็นอะไร เมื่อก่อนทราบว่าพ่อไม่สบายจะทุกข์ ปัจจุบันนี้โตแล้วเข้าใจแล้วสัจจะ เข้าใจสัจจะมากขึ้นเมื่อก่อนเรายึดถือว่าถ้าไม่มีกายขันธ์พ่อแล้วเราจะอยู่อย่างไร ปัจจุบันรู้แล้วว่าพ่อจะอยู่กับเราตลอดกาล แม้ภพนี้หรือภพหน้า เพียงเราปฏิบัติตามคำสอนของท่านสู่สภาวะของอนุสัยอาศัยนิสัยวิสัย ก็จะมีพระโพธิสัตว์อยู่ในใจของเราตลอดไป อ้าวดี เข้าใจลึกซึ้งไปตามลำดับก็ดีค่อยๆไขความพวกนี้ไป